รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Tech Talk ของเราในวันนี้เริ่มต้นเรื่องแรกกันครับกับนวัตกรรมจากภูมิปัญญาท้องถิ่นโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีครับ ตามมาด้วยครับจังหวัดวากายามะกับเสน่ห์ของฤดูหนาวครับและปิดท้ายกับรัฐบาลท้องถิ่นกรุงโตเกียวฝึกการรับมือภัยพิบัติให้กับชาวต่างชาติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tech Talk เทคโนพาคุยครับพูดกันทุกเรื่องต่อเนื่องทุกความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีครับวันนี้ครับมาเจอกับพวกเราสองคนนะครับผมนายหิมครับ
Tech Talk ครับผมนพดลครับ
นะฮะเรามาเจอกันแบบนี้ทาง MCOT Family นะครับผมนะฮะในเวลาดีๆแบบนี้แน่นอนครับเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีนอกจากจะเป็นในประเทศไทยเราก็มีต่างประเทศด้วยแต่เริ่มต้นครับเป็นเรื่องราวดีๆจากน้องๆนะครับที่เห็นนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหม
ครับผม อือฮึ ครับผม ครับผม อย่างเด็กๆเลยใช่ครับก็คืออ่าในการคิดนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเราต้องการแรงบันดาลใจ
ใช่ไหมฮะอาจารย์ ครับ
นะครับแล้วโดยเฉพาะเด็กๆที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยคือเขาได้สัมผัสธรรมชาติเขาได้เห็นอะไรเยอะแยะซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้เอาภูมิปัญญาที่เขามีเนี่ยเอามาแก้ไขปัญหาบางอย่างได้นะครับซึ่งผลงานที่จะพาท่านผู้ชมไปรับชมเนี่ยเป็นน้องๆจากโรงเรียนร่มเกล้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งผลงานชิ้นแรกเป็นอะไรไปชมเลยครับ
อืม ครับ อื ม
แรงบันดาลใจของการทำเตาเผาข้าวหลามประหยัดเชื้อเพลิงนะคะ เราได้แรงบันดาลใจบันดาลใจมาจากชุมชนที่ทำข้าวหลาม ซึ่งเรามองเห็นว่าการทำข้าวหลามแต่ละครั้งต้องใช้เชื้อเพลิงเป็นจำนวนมาก ทำยังไงให้การเผาข้าวหลามประหยัดเชื้อเพลิงได้มาก และลดมลพิษทางอากาศได้มาก เราก็เลยคิดที่จะประดิษฐ์เตาขึ้นมา การทำเตาตัวนี้เราก็ได้รูปแบบมาคล้ายๆกับเตาประหยัดพลังงาน ซึ่งตัวนี้จะสามารถเผาข้าวหลามให้สุกรอบด้านโดยไม่ต้องหมุนกระบอกข้าวหลาม ใช้ถ่านแค่ หนึ่ง กิโลกรัม เราสามารถเผาข้าวหลามได้จำนวน สามสิบหก กระบอก ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หกสิบ นาที แต่การเผาแบบดั้งเดิมจะใช้ถ่าน ห้า กิโลกรัม ในจำนวน สามสิบหก กระบอกเท่ากัน ใช้เวลา สาม ชั่วโมงค่ะ วิธีการทำข้าวหลามนะคะ อันดับแรกเราต้องแช่ข้าวเหนียว หกถึงแปด ชั่วโมง แล้วล้างน้ำ สองถึงสาม น้ำ และเอามาตากให้แห้ง จากนั้นกรอกข้าวลงในกระบอกข้าวหลาม เราจะวัดปริมาณข้าว หนึ่ง นิ้วนะคะ เขาจะวัดกันประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เอามือให้ข้าวลงไปค่ะ หลังจากนั้นก็กรอกน้ำกะทิตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอากระบอกข้าวหลามมาใส่ลงในเตาได้เลยค่ะ ตรงนี้เราสามารถดึงขึ้นเพื่อปรับขนาดของกระบอกข้าวหลามให้สั้นยาวได้ค่ะ แล้วขนาดของกระบอกข้าวหลามข้างนอกจะเส้นผ่านศูนย์กลาง ห้า เซนติเมตร ข้างในจะ หก เซนติเมตร เพราะว่าข้างในมันจะอยู่ใกล้ไฟมากกว่า ตรงนี้จะเป็นช่องที่เอาขี้เถ้าออก สามารถเปิดปิดได้ ด้านข้างจะมีรูระบายอากาศให้เข้าออกทางด้านนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นที่จับค่ะ เราดีไซน์ให้มันคล้ายๆกับหุ่นยนต์เรื่อง Star Wars ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่ถ่านสามารถยกออก ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นฉนวนกันความร้อน ทำมาจากปูนซีเมนต์ผสมทราย ดินเหนียว แกลบเผาค่ะ เมื่อเราใส่กระบอกข้าวหลามครบแล้ว แล้วก็จุดไฟ เมื่อไฟติดแล้วก็เอาถ่านมาใส่ในนี้ หลังจากนั้นเราก็เอาฝาครอบเตามาปิด รอเวลา สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็เอาออกได้เลยค่ะ ไม่ต้องหมุนกระบอกข้าวหลามค่ะ ตอนนี้ก็ หนึ่ง ชั่วโมงข้าวหลามสุกแล้วนะคะ แล้วก็เปิดฝาออกได้เลยค่ะ
การทำโครงการนี้เด็กนักเรียนมาเนี่ยมีประโยชน์สำหรับนักเรียนเพื่อเป็นเป็นวิชา ไอ เอส นะคะ วิชานี้ก็คือจะสอนให้เด็กศึกษาค้นคว้า เด็กจะต้องมีความคิดในการแก้ปัญหาเป็น แล้วก็วิเคราะห์เป็น แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ เด็กเขาก็วิเคราะห์ในเรื่องของสิ่งที่เขาอยากทำอะค่ะ เขาก็ไปศึกษาในในท้องถิ่นเขา เด็กชุดนี้เป็นเด็กหอนะคะ ซึ่งเราอะเขาไม่สามารถจะออกไปข้างนอกเองโดยโดยพลการนะคะ ครูที่ปรึกษาเราจะต้องพาเขาไปในเรียนรู้ต่างๆนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงด้วย ครูที่ปรึกษาก็ต้องพาไป ไม่ว่าจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการทำข้าวหลาม การไปทำเตานะคะ อันนี้ไปในเรื่องมีอุปสรรคแค่เดียว แต่ส่วนใหญ่นักเรียนจะเป็นเด็กที่ตั้งใจ แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำชิ้นงานนี้ออกมาให้ได้ค่ะ
เตาเผาข้าวหลามของเรานะคะ นอกจากจะสามารถเผาข้าวหลามได้ เรายังสามารถใช้เป็นเตาถ่านธรรมดาได้ค่ะ เมื่อเราไม่ใช้งานในรูปแบบเตาเผาข้าวหลามนะคะ เราก็สามารถใช้เป็นเตาประกอบอาหาร มาค่ะ วางตรงนี้ลง ก็สามารถเอาหม้อหรืออะไรมาตั้งได้ ใช้ประกอบอาหารต่อได้เลยค่ะ
เออ เก๋นะสามารถทำประยุกต์ได้
อืม ครับใช่
แต่ว่าไอ้ตรงที่วางที่จับนั้นคงต้อง
อืม
พันฉนวนกันความร้อนสักนิดนึง
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมือจะพองนะฮะมือไปโดนอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับ ก็จริง
นะครับผมแล้วก็หน้าตาออกมาน่ารักมากเลย
อืม
นะครับ ไม่ใช่หมายถึงข้าวหลามนะฮะ หมายถึงอาจารย์นะฮะไม่ใช่
อืม โอ้โฮ <chuckles>
ข้าวหลามออกมาน่ากินมาก
ช่าง อันนี้นักวิทยาศาสตร์ที่ดีช่างสังเกต
ครับ
ทุก ทุกฉาก <chuckles>
ครับผมสังเกตข้าวหลามนะฮะ
ครับผม ก็ถือว่าเป็นความ
<laughs>
ความช่างสังเกตนะครับเห็นจาก
ครับ
อ่า ไปดูงงดูงานมาแล้วก็สังเกต แล้วก็เอามาประยุกต์ใช้แก้ไขปัญหาในงานของตนเอง
อืม ครับผมนะฮะ
นะครับก็ถือว่าเป็น อ่า พื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์ที่ดีนะครับ
อืม
ไม่เพียงแค่นี้นะครับ ทางโรงเรียนเนี่ยก็ยังมี อ่า ผลงานนวัตกรรม อ่า เชิงผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหลายอย่างเหมือนกันที่เราโชว์อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก่อนจะมาดูตรงนี้เราไปชมกันก่อนเลยนะครับว่า
เหรอฮะ ครับผม ตั้งอยู่ข้างหน้าเนี่ย ครับ
มีอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับ
อืม
คือแนวคิดของเรานะคะ ก็เกิดจากการที่พ่อแม่ค่ะทำอาชีพเกษตรกรชาวสวนยาง แล้วเราก็ได้มีการมีกระบวนการที่จะทำก้อนขี้ยาง ซึ่งกระบวนการทำก้อนขี้ยางเนี่ยก็จะเกิดจากการหมักเน่าของน้ำยางค่ะ แล้วก็ทำให้ก้อนขี้ยางนั้นมีกลิ่นเหม็น แล้วเราก็ได้สังเกตเห็นอีกว่าพ่อแม่นะคะจะใช้ใบยางพาราสดมาถูมือ เพื่อเป็นการกำจัดกลิ่น เราจึงสนใจที่จะนำใบยางพารานะคะ ไปสกัดเอาน้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วก็นำน้ำมันหอมระเหยตรงนี้นะคะ ไปเป็นส่วนผสมของเจลเรา นอกจากกลิ่นขี้ยางที่จะดับได้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถดับกลิ่นคาวปลากลิ่นปลาร้ากลิ่นเหม็นคาวของเนื้อสัตว์ได้ค่ะ แล้วเราก็ได้นำเจลตัวนี้นะคะ ไปทดสอบกับเกษตรกรชาวสวนยาง ซึ่งได้พบว่าสามารถดับกลิ่นได้จริงค่ะ แล้วก็ได้รับคำแนะนำมาว่า เออนอกจากกลิ่นขี้ยางที่ติดมือแล้วเนี่ยยังมีกลิ่นที่ติดตามเสื้อผ้าติดตามร่างกาย เราจึงต่อยอดนะคะ โดยการทำน้ำยาซักผ้าสบู่เหลวแล้วก็มีสบู่ก้อนค่ะ เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาได้ครบด้านทุกด้านค่ะ
ค่ะ กลุ่มของเรานะคะ ก้อนเชื้อเพลิงคาร์บอนแบล็กจากเศษวัสดุทางการเกษตรค่ะ มีแนวคิดมาจากก้อนแอลกอฮอล์ตามท้องตลาดนะคะ ที่จุดติดไฟได้ไม่นาน แล้วก็มีส่วนผสมของสารเคมีล้วนๆ เมื่อเวลาใช้งานนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแสบตา มีกลิ่นเหม็น เราเลยอยากจะนำเศษวัสดุทางการเกษตรนะคะ ซึ่งแถวบ้านเรานะคะ ก็ได้แก่ชานอ้อยกับใบสัก ขั้นตอนการทำนะคะ อันดับแรก เรานำชานอ้อยกับใบสักมาเผาเป็นผงถ่าน ให้ได้ในลักษณะนี้ แล้วก็นำมาบดค่ะ แล้วก็มาผสมกับตัวเชื่อมประสาน ซึ่งได้แก่โซดาไฟ สเตียริก และก็แอลกอฮอล์ ที่เราใส่แอลกอฮอล์นะคะ เพื่อให้จุดติดไฟได้ง่ายขึ้น เราใช้หลักในการทำคล้ายๆกับการทำสบู่ค่ะ ขึ้นรูปแล้วอัดเป็นแท่งค่ะ เราใช้เตาเผาที่เราออกแบบเองนะคะ ที่มีฝาปิดแล้วก็เจาะรูเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปได้น้อย ถ้าเข้าไปมากนะคะจะอาจจะทำให้กลายเป็นขี้เถ้าได้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เราก็จะมี ห่อพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาแกะให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็เตรียมจุดติดไฟแล้วก็ไปลงในหม้อไฟได้เลยค่ะ ประสิทธิภาพนะคะของก้อนนี้ก็จะอยู่ได้นาน สิบห้า นาทีค่ะ แล้วก็เมื่อเปลวไฟดับลงแล้วสามารถให้ความร้อนต่อไปได้อีก สามสิบเก้า นาทีค่ะ รวมๆแล้วเกือบชั่วโมงค่ะ
ในหมู่บ้านเรานะคะ มีดอกกระโดนค่ะ แล้วก็ เวลาดอกมันออกนะคะ มันก็จะส่งกลิ่นแบบ หอม แล้วก็บางคนถ้าไม่ชอบก็จะมึนหัวค่ะ เพราะว่ากลิ่นมัน แรงพอสมควรค่ะ ก็เลยเอาดอกกระโดนมาทำน้ำหอมค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะเก็บดอกกระโดนตอนเช้าค่ะ เอามาหมักไว้ในเฮกเซนกับเอทานอลค่ะ เราจะหมักใช้ระยะเวลา สาม เดือนค่ะ พอหมักได้ที่แล้วเราก็จะเอาไปกรอง เพื่อให้ได้สารหอมออกมาแล้วเราก็จะเอาไปโรลกับเครื่องโรตารี่ค่ะ พอได้เครื่องโรลแล้วก็เราจะเอาไปผสมกับสารเคมีบางชนิดค่ะ แล้วก็มาทำเป็นน้ำหอมค่ะ ของเรานะคะ มันจะได้กลิ่นที่แบบไม่เหมือนของคนอื่นค่ะ เพราะแล้วก็มันได้มาจากดอกไม้ไทยด้วยค่ะ
หลังจากที่เราจัดเรียนการสอนมาก็จะมี ไอ เอส หนึ่ง นะครับ เราก็ส่ง พาเด็กทำ นะครับ เด็กเขาก็จะ คิดของเขาอยากทำแบบเนี้ยเขาอยากทำแบบนี้ก็ให้เขาทำไป ตัวครูเองเนี่ยเป็นเป็นโค้ชเราจะแนะนำเด็กยังไง เราจะพาเด็กไปหาแหล่งเรียนรู้ที่ไหนได้บ้าง เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพเด็กให้มีความคิดสร้างสรรค์ การที่เด็กๆจะได้ความรู้จากเราอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่าในตัวส่วนของครูเองไม่พอ นะครับ อยากจะได้ได้ความรู้จากหลาย ๆ ที่
ที่น่าภาคภูมิใจสำหรับโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีนะทั้งคณะครูแล้วก็ผู้อำนวยการแล้วเนี่ยก็คือสร้างให้เขาเป็นคนดีสู่สังคมแล้วก็ประเทศชาติต่อไปในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับนี่คือรางวัลอันสูงสุดของโรงเรียนร่มเกล้ากาญจนบุรีโรงเรียนในโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
อืม ปรบมือให้เลยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆอย่างเดียวไม่ได้
ครับ
คุณครูเนี่ยเป็นส่วนนะฮะที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนเด็กๆนะครับ
ใช่
รวมจนถึงสถาบันครอบครัวก็คือผู้ปกครองด้วยนะครับผมเนี่ยตอนนี้น้องๆได้ผลิตภัณฑ์นะฮะได้ทำผลิตภัณฑ์ออกมาจนเราสองคนทึ่ง
ครับ ครับผม อืม
และคิดว่าอยากจะนำไปต่อยอดทำธุรกิจกันเองด้วยนะฮะ
ใช่นี่ ๆผมชอบนี้ ผมชอบนี้
นี่ไงจานแย่งธุรกิจผมแล้วนี่หม้อไฟ
เพราะผมโอ้โฮเวลาหม้อไฟนี่ผมว่ามัน มันเหม็นนะ
ครับ
เออ อันนี้คือผมว่าไอเดียดีมาก
เนี่ย ดูหน้าน้องสิครับหอมสดชื่น อย่างข้าวหลามเงี้ยก็ใช้เวลาน้อยลงประหยัดทรัพยากรธรรมชาติได้ได้ดีขึ้นด้วย
อืม ครับ ใช่ ครับ
นะฮะเรามาลองดูนะฮะเมื่อกี้ผมลองดูแล้ว
เออ
สำหรับตัวเจลเนี่ยเจลล้างมือเนี่ยกลิ่นเนี่ยเวลาทาลงไปแล้วตอนแรกเอ๊ะมันจะเป็นกลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้นะ
เจล อือฮึ ครับ
แต่พอทาลงไปแล้วจริงๆเนี่ยนะฮะพอดมแล้วปุ๊บ โอ้โหหอมหลังๆมันจะหอมออกมานะ
โอ้ หอมหอมกลิ่นกลิ่นไม้ยางใช่ไหม?
เอ อกลิ่นมันจะไปหอมมาตอนท้ายเนาะกลิ่นมันจะคล้ายๆกับอะไรนะใบเตยนะอาจารย์
ครับผมก็ ไม่ คล้าย ๆ คล้ายๆครับ
ครับผมนะฮะอืม
แล้วก็ สิ่งหนึ่งนะครับที่โรงเรียนนี้ที่ผมชอบมากเลยคือ
ครับ
แนวคิดของคุณครูเขา
ครับ
นะครับ คุณครูสมัยเนี้ยไม่ใช่เป็นแค่ผู้สอนแล้ว
อืม
ต้องเป็นผู้ฝึก เปลี่ยนจาก Teacher เป็น Trainer นะครับ
ครับผมนะฮะ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็คือเป็นแนวการสอนยุคใหม่
ครับ
นะครับ ซึ่ง อ่า ผมว่าดี น่าสนใจ
ระหว่างที่อาจารย์พูดถึงคุณครูผมลองให้ดูเลย
อา เอาเลยครับ
จริงๆแล้วตอนแรกอ่ะพอใช้ไปตอนแรกนะ
อืม
คุณผู้ชมจะบอกว่าเฮ้ยกลิ่นมันเหมือน
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์แต่พอถูๆไปเรื่อยๆนะฮะกลิ่นมันจะออกเป็นใบเตย
ปกติ อืม เออ ๆใช่ๆ
นะฮะแล้วผมเป็นคนที่ติดเจลล้างมือมาก
อืม
เพราะว่าเราออกไปข้างนอกตลอดฮะ
ครับ
แล้วเราก็จับนู่นจับนี่บางทีเราล้างมือมาไม่สะอาดนะครับผมแต่ว่าพอใช้เจลล้างมือปุ๊บแล้วนั่งกินข้าวได้เลยแต่ถ้าเจลมันเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์มากๆเนี่ยมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไร
อือ ๆ ๆ ครับ แสบแสบจมูกอืมใช่
เออกินข้าวไม่อร่อย แต่เนี้ยมันทำให้อยากกินข้าวมากขึ้น
อันนี้ก็ดอกกระโดน ลองดูไหมครับ?
อ่า ลองให้ผมลองฮะ
อา ผมไม่ค่อยชอบน้ำหอมเท่าไร
ดีฮะ ผม เฮ้ยอาจารย์
เป็นไง เป็นไง
เฮ้ยฉีดสามทีเลยอะ
เป็นไง เป็นไง
เฮ้ยหอมอะ
อา
เออหอมนะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่น
มา
ต่อไปนะครับ
เรา มา
แบรนด์ระดับ
สร้างแบรนด์กันเถอะ
แบรนด์ระดับโลกนี่ต้องย้อนกลับมาหาเด็กๆกลุ่มนี้หาโรงเรียนนี้นี่คือแบบผมว่าไปแบรนด์ระดับโลกได้เลย
อืม เออ ครับโอ้โฮ
นะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมจิกไปฝากที่บ้านแล้วกัน
เจ๊อย่าอย่าเรียกจิ๊กกระจายครับผมเรียกว่าขอไปฝากแฟนที่บ้านดีกว่า
ขอ ขอทีมงาน
เออได้ครับได้อะตอนนี้นะฮะก็ต้องขอปรบมือให้กับคุณครูด้วยนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนทุกคนด้วยนะครับผมที่ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆขึ้นมาให้เราได้เห็นกันแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะฮะกับรายการ
ครับ ใช่ครับ ครับ
Tech Talk ที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศกันครับสนุกแน่นอนในช่วงหน้าครับพักสักครู่เดียวครับกับ Tech
ทอล์ก
Talk กลับมาแล้วครับกับรายการ Tech Talk เทคโนพาคุยในช่วงที่สองครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเราได้รับความร่วมมือระหว่าง
Tech Talk
MCOT กับ Catch Asia Media Network นะครับจับมือกันนำเรื่องราวดีๆจากต่างประเทศมาให้เราได้ชมกันวันนี้ครับจะเป็นเรื่องราวจากทางญี่ปุ่นฮะ
ครับ ก็
เริ่มต้นเรื่องแรกกันเลยครับอาจารย์ครับ
วันนี้ พาไปชมบรรยากาศสวยๆในฤดูหนาวของญี่ปุ่นนะครับจะพาไปท่องเที่ยวนิดนึงนะครับ
ครับ
สวยมากนะครับ เทปนี้ไปชมกันเลยนะครับ
อืม สาวๆใช่ไหมฮะ
บรรยากาศครับ
ครับผม
จังหวัดวากายามะอยู่ใต้สุดของเกาะฮอนชูในประเทศญี่ปุ่น ด้วยตำแหน่งที่ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่ถูกอนุรักษ์ไว้ตั้งแต่อดีต เมืองคุมาโนะจึงถูกยกให้เป็นดินแดนที่สถิตของเหล่าเทพเจ้า คุมาโนะซันซันเป็นชื่อเรียกของศาลเจ้าหลักอันศักดิ์สิทธิ์ในคุมาโนะ ประกอบด้วยศาลเจ้าคุมาโนะฮอนงูไทชะ ศาลเจ้าคุมาโนะฮายะตามะไทชะ และศาลเจ้าคุมาโนะนะจิไทชะ รวมไปถึงวัดนะจิซังเซงันโตจิ ซึ่งทั้งหมดนี้รวมอยู่ในเส้นทางแสวงบุญบนเทือกเขาคิอิ ศาลเจ้าคุมาโนะฮอนงูไทชะ เป็นศาลเจ้าแห่งแรกของเส้นทางแสวงบุญ เมื่อขึ้นมาถึงจะพบกับความสง่างามของฮิวาดะบุกิ หรือหลังคาที่สร้างจากเปลือกไม้ฮิโนกิ ของอาคารศาลเจ้าหลักแห่งนี้
เมื่อครั้งพุทธศาสนาเข้ามาสู่ญี่ปุ่นในยุคนาระคุมาโนะเป็นแห่งแรกที่แสดงให้เห็นถึงการรวมกันของเทพเจ้าและพระพุทธเจ้าศาลเจ้าคุมาโนะฮอนชูไทชะผู้คนนิยมมาอธิษฐานขอพรให้กับอนาคตในขณะที่ศาลเจ้าคุมาโนะนาจิไทชะดูแลปัจจุบันศาลเจ้าคุมาโนะฮายาตามะไทชะรับผิดชอบเรื่องของอดีตนั่นเอง
ศาลเจ้าคุมาโนะฮายะตมะไทชะ มีความสวยงามด้านสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์คืออาคารทาด้วยสีแดงฉาด ศาลเจ้าคามิคุระจินจะ เป็นหนึ่งในศาลเจ้ารองที่แยกมาจากศาลเจ้าหลักคุมาโนะฮายะตมะไทชะ สิ่งสักการะของที่นี่คือหินศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าโกโตบิกิ ในภาษาถิ่นของคุมาโนะแปลว่าคังคก เนื่องจากหินรูปร่างคล้ายกับคังคก ศาลเจ้าคุมาโนะนาจิไทชะเป็นศาลเจ้าสุดท้ายในเส้นทางแสวงบุญนี้ ศาลเจ้าที่เกี่ยวข้องกับศาลเจ้าคุมาโนะนาจิไทชะคือศาลเจ้าฮิโรจินจะ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือน้ำตกนาจิ เป็นน้ำตกสูงที่สุดในญี่ปุ่น มีความสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร ถัดจากศาลเจ้าคุมาโนะนาจิไทชะ คือวัดนาจิซังเชงันโตจิ เป็นวัดที่อุทิศตนให้กับนิกายเทนได ในอดีตเส้นทางแสวงบุญสู่คุมาโนะซันซังมีชื่อเรียกว่าคุมาโนะโคโด และเมื่อปี สองพันสี่ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก น้ำพุร้อนเป็นที่ผ่อนคลายหลังจากการเดินเส้นทางแสวงบุญ การอาบน้ำในแม่น้ำเซนนินบุโระของคาวายุออนเซ็นเป็นอ่างอาบน้ำแบบเปิด โดยการกั้นน้ำและขุดพื้นที่ใกล้แม่น้ำที่มีน้ำพุร้อนอยู่ข้างใต้ให้เกิดเป็นบ่อแช่น้ำขนาดใหญ่ เซนนินบุโระริเวอร์บาร์คารุตะทัวร์นาเมนต์เป็นกิจกรรมพิเศษของคาวายุออนเซ็นผู้เข้าแข่งขันจะต้องเก็บแผ่นคารุตะซึ่งทำมาจากเปลือกสนให้ได้มากที่สุด
ผมคิดว่าที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ การดึงเอาเอกลักษณ์ของคุมาโนะทั้งการละเล่นแบบพื้นบ้าน และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มารวมอยู่ด้วยกันทำให้เราได้รับประสบการณ์พิเศษที่ไม่เคยพบที่ไหนเลยนะครับ
ไม่เพียงแต่ธรรมชาติที่ทำให้วากายามะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ นักท่องเที่ยวยังสามารถใกล้ชิดกับสัตว์ต่างๆได้ใน Adventure World
Adventure World เป็นสวนสัตว์ที่ทำให้เกิดความใกล้ชิดระหว่างคนกับสัตว์นะครับ และในตอนนี้ที่สวนของเรามีแพนด้ายักษ์ทั้งหมด แปด ตัวครับ ยูอิงฮิงเป็นแพนด้าน้อยที่เพิ่งเกิดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้มันเดินได้ด้วยตัวเองแล้วนะครับแหมน่ารักจริงๆครับ
จังหวัดวากายามะหันหน้าเข้าสู่ทะเลแปซิฟิก เป็นสถานที่น้อยแห่งของญี่ปุ่นที่ไม่ค่อยเจอฝนหนัก ทั้งยังมีทิวทัศน์อันงดงามมากมาย เช่น หน้าผาและโขดหินริมทะเล วากายามะเหมาะเป็นสถานที่สำหรับการสัมผัสประสบการณ์ ทั้งความสมบูรณ์ของธรรมชาติ และประเพณีดั้งเดิมของญี่ปุ่น
ดีจริงๆนะฮะอาจารย์ครับอยากไปเที่ยวเลยเดี๋ยวตอนนี้ผมตอนแรกจัดคิวว่าจะไปเที่ยวตอนนี้ขอไปเที่ยวก่อนเลยแล้วกันนะฮะอาจารย์จัดรายการ
อ่าครับ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นนี่แผ่นดินไหวเยอะ
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเจอแผ่นดินไหวทำไงครับ
แผ่นดินไหวเหรอครับผมก็หนีดิฮะผมจะอยู่ทำไมฮะ
ซ้อมยังครับอ่า อย่างนั้นเดี๋ยวต้องดูสกู๊ปนี้ก่อนนะครับเป็นการเตรียมความรับมือ
ครับ อ๋อ
ถ้าเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับ
อ๋อเหรอที่ญี่ปุ่นเขาสอนอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อเหรอฮะโอ้
ซึ่งเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ครับ
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นบ่อยครั้ง ทุกปีรัฐบาลท้องถิ่นของกรุงโตเกียวจะจัดกิจกรรมเตรียมพร้อมสำหรับการเกิดอุบัติภัยให้กับชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น กิจกรรมนี้มีจุดประสงค์เพื่อช่วยให้ชาวต่างชาติในโตเกียวมีความปลอดภัย มีความรู้ความสามารถในการรับมือเมื่อเกิดเหตุอุบัติภัย การทดลองอยู่ในสถานการณ์เมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ด้วยเครื่องจำลองแผ่นดินไหว
มันน่ากลัวมากค่ะ ฉันเคยเจอแผ่นดินไหวมาก่อน แต่ก็ไม่แรงเท่านี้ มันแรงกว่าแล้วก็นานกว่ามากเลยล่ะค่ะ
การฝึกซ้อมวิธีการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บออกจากตึกถล่ม
ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายครับวันนี้ ผมไม่เคยเข้าร่วมกิจกรรมอะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ และไม่เคยเจอแผ่นดินไหวเลยสักครั้งเลยนะครับ
การฝึกปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป็นการแนะนำวิธีการกดนวดหัวใจและการผายปอด รวมไปถึงการให้ข้อมูลในภาษาต่างๆผ่านแอปพลิเคชัน และวิธีการติดต่อขอความช่วยเหลือจากอาสาสมัครช่วยเหลืออุบัติภัยที่พูดภาษาต่างประเทศได้ผ่านโทรศัพท์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายผ่านการฝึกปฏิบัติจริง
การฝึกครั้งนี้ดีมากเลยนะครับ ผมไม่เคยได้เจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย และผมก็ได้รับประสบการณ์มากมายในวันนี้นะครับ เรากำลังพยายามสร้างสังคมในโตเกียวที่ชาวเมืองโตเกียวและคนจากประเทศอื่น ทุกคนจะได้อยู่รวมกันอย่างสงบสุข และตื่นตัวต่อข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นนะครับ รวมไปถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลในกรณีเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติด้วยครับ
เครื่องมือป้องกันภัยพิบัติเป็นที่ต้องการอย่างสูงทั่วโลก แต่มันคงดีกว่าถ้าเราได้มอบความรู้ด้านการป้องกันตัวและการเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ต่างๆให้กับประชาชนโดยคำนึงถึงชาวต่างชาติด้วย
นะฮะก็ไม่ใช่เขาไม่ได้ดูแค่ประเทศเขาอย่างเดียวนะครับเขาก็ต้องรับมือทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเอาไว้
ครับผม ใช่ครับเพราะว่าชาวต่างชาติบางครั้งก็ไม่ได้คุ้นเคยกับสภาพที่อยู่ในแต่ละประเทศที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเราได้ฝึกเขาเนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยตรงนั้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผมนะฮะแล้วก็พูดในเรื่องของหลายๆภาษานะครับเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ได้พูดภาษาหลากหลายครับแต่ว่าตอนนี้เขาตระหนักมากขึ้น
ครับ อืม
เอาละครับวันนี้ครับรายการ Tech Talk ของเราก็ดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วฮะคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามนะฮะพวกเราสองคนที่จะมาอัปเดตเรื่องราวจากต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับมาพูดกันต่อเนื่องแบบนี้วันนี้ผมนายฮิมครับ
ครับผมนพดลครับ
พวกเราสองคนนะฮะและทีมงานก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ Tech Talk ทาง
Tech Talk
MCOT Family แห่งนี้วันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ